บัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ของข้าพเจ้านาง Ketsara Jirung159 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในกระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโต กุเนหิธารามโนทาน คุเนหิธารามาโนธานิปารามิหิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตโพเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาคันจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประ ลัทเทจคาเมตโรคหเนเคหวัตุมหิเขเต พมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยัคขคันธพนาคาดินทันตาสันติเกยังมุนิวราชนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมสวนกาโรอยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูต วิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุรีสุสีรทิทิง เอตังนะเมติรัตนังตรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะคุณะ โยคาวสัปปวัตตัง อาสุมิตยามหิปิตเทวยถาทิทันเต เอกังวินาตติตะเล สัมภะ สัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะปา ตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิทุตถสัทธัง วินโยหิปันติตาชะเนหิวิชัญญารูปัง โลกัมหิเกหิจิกัตถจุปลัพพะนิยัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปปัสสตังมนาสิสุทธาปาสาทะ ทะทานัง ปุญญติกานมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนะ มุขสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสจิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมา กิเลสมาลโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปาเสวนียัง ปาเนหิจาปิสนังคมานิยะเมวะตัสสา ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังกตัมหะ รัตถินทิวังคะเนคณะเนสุนมัสสมนา ปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัทธสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยจเยทะธัมมวินายัมหิปนะปมาณภูโตโลกุตตรพิสมายโย นิยโต สุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปีโหตุ วัตถุตะเยปริจิตโตสุปาสทากาโร แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโหมามาลากัปปกัตถาปกัตโถสามังวพุทโธ สุขโตวิมุตโตมารัสสาปาสาวินโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนะทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนินญานิโกธัมมัทะ รัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหปราทังสุอุป สันตทาหังตันเตชะสาเตชะเยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสมินตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสาปาปูปะกิเรส เชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีรทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเทนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายา รัตถสะนะรัตนัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสสปินะโมกา รับปภาเวนะวิคันชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุปิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตัสสะโหสิเออะยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมิตยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยธาปินามาภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปาสาเลยะปาสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมายโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหา อิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตตะภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมัง อุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวา คีลังเชตวาปคีลังอินทคีลังโอหจามะ เมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอาภาสิเยเจ เกจิพุทธังสานังคตา เส นาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสเส ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภักตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปะ เตสัมปิภาควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติ อนาคต มัทธานังอรหันโตหิสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตัง สุนาถสาธุกังมนสิกโรธ ภาสิสามิติเอวัมภพันเตติโข ภิกขุภควโตปัจจโสสุงอภควาเอตทาวโวจา สิโรกมนุส กัสสามิ ทัตถิยัตถภุมมะ ตทัสสิตา เยสิตาคิริคพรังปะหิตตาสมาหิตา ปูทูสีหาวาลกีนาโลมหังสา พิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิปัสสนามะนาวิลา พิญโยปัจจสัตเตยตวาวเนกปิรวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเอตัปปปมากรุงสุตตวาพุทธสสาสนังปะเตสัมปตุระหุงญาณังอมนุสานัทัสนังอเปเกสะตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงเอตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอัปปะเกนะนันทมัทธคุงทิสาสภาพดุงอาหุงตัญจสพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพ อนุบุพโสสัตตสาสหะวายัคขาภุมมา กปิรวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายัคขานานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายัคขานานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสหหัสสายัค ยัคขานานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายัคขานานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายัคขานานัตตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภูมิพิโรราชคหิโกเวปุรสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยาขานังปยิรูปัสสติภูมิพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมัต ปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุนตาปิตัสสะ พาหาโวอินทามานามหาภรายทิมันโตสุติมันโตวนาวันโต ยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุภินังสมิติงวรังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปะปาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชา ยาสัสสิโสปุนตาปิตัสสะพหาโวอินทามานามหาภรา อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิโค นังสมิติงวนังปัชิมัจจะ ปัชิมันจทิสังราชาวิรูปโคปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุวิโคนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานา มหาภาราอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปาริมาทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัสชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิภูโตสหาจันทโนมากาเสโถจะกินนุมันทุนะมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจินตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะ ติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภา สหราชุพิโมทมานาภิกามุภิโคนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลา สหัตตัญชกากัมพสสตราอาคูปายาคาสถสหายาติภิ ยามุนา ทาตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโปสาขะ มหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคาราชาสหสาหารันติ สัพพาทิสาปักขิวิสุทธจักขุนา วิสุทธจักขุวาเหยสาเตวนามัชฌปัตตา จิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปาวะหะ ยันตานาคสุปันนาสารนามกังสุ พุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนการกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคาสา เวปกิจจิ สุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรนะสพเพเวโรจนามากา สันในหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมุ ปาคมุง สามโยธานิพัทธันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวา โยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสสาสหะแมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพพะสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโต ยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจเทวา สหารีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทันโสปนิสาเทวา จันทมาโกปุรคิตา สุริยโสปนิสาเทวา สุริยมาโกปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวา อาคูมันทวา อาคูมันทวะลาหกา วสุนังวสโสวสโวเสโทปโกปาคะปุเรนทโตทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโต ยะสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาโก สหภูเทวาชรมคิสิขารา สิขาริวะอาริกัตถาจาโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโน วารุณาสหทุมสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกา สุรยรุจิราอาคูอาคูวสันวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ทิฏฐาปทุปทุสิกาอาคูมโนปทุสิกาอาทาโคอารโยเทวา เยจาโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิโคนัสมิติงวนัง สุตกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทะ คะ ตะคันหาปาโมคา อาคูเทวาวิจักขณาสมันสทามันตาอรหะ ชามิสกาจะยสัสสิโนทนายังอาคา ปะชุนโนโยทิสาอาภิสวัส อภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโต ยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิโคนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตาตาตุสิตายามากัตถกาจะยาสัสสิโนสัมพิตกา ลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมารรติอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนาตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตทาวานิกายาสัพเพนะนาตวันนิโนนาวะ นามันวเยนะอาคาชุงเยจันเยทะสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคคีลัง โอคตินนามา นาสวังทักเข โมคาตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาปรมาจัตปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหาสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัส พรหมโลกานังมหาพรหมพิธิทติ อุป ปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกวส ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวา ริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรหมาเกมาระเสนาภิกามิ ปัสสะกัตหันสะมันทิยังเอถะคันหัตถาพันธถะราเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุจจิทะโกสินัง อิติตัฏฐมหาเสนะ มหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานีนา ตละมหัจจะสารังกัตวานะเทระ วัง ยะถาปวุสโกเมโขธนายันโตสุวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมาการุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพายติตายสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวเกสาสเน สาวกาเตเชนะสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวาโสจะบุเพจกตาปุญญาตา อัตตาสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิพัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุตตะ ทารัสสะสังคโหอนากุรากากัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมังอรติเวติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมังคารโวสนิวโตจะสันตุทีสกตตัญญุตากาเรนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวัจสตา สมานานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจัญจะ ทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุท พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธปมปาราชิตา สัพพัทธโสทิงคันชันติจันเตสังมังคลมัตมังคลมุตตมันติ